วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับการเข้าเว็บไซต์รอบรู้คอมพิวเตอร์นะครับ ก็มีเข้าด้วยกันหลายวิธีครับไม่ว่าจะเป็นผ่านทางเว็บไซต์โรงเรียนศรีสงครามวิทยา หรือเข้าทาง จี จี จุด จี จี สแลช โอ เอ็น จี เก้าเก้าเก้า นะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับที่เข้าง่ายนะครับ จะมาแนะนำครับให้นะครับมาตรงนี้ครับถ้าเปิดแท็บใหม่มาแล้วนะครับครูผู้สอนจะปิดไว้นะครับ ให้มาคลิกเครื่องหมายบวกตรงแท็บตรงนี้ครับโดยใช้ Google Chrome นะครับ เป็นเว็บเบราว์เซอร์นะครับ เปิดเว็บไซต์นะครับ รอบรู้คอมพิวเตอร์ครับก็จะปรากฏ Google ขึ้นมาเว็บไซต์ Google นะครับ พิมพ์คำว่ารอบรู้คอมพิวเตอร์ครับ ก็จะปรากฏนะครับ คลิกลงไปครับ ก็จะมาปรากฏเป็นอันดับแรกนะครับคำว่ารอบรู้คอมพิวเตอร์ครับ คลิกลงไปครับนะครับ อันนี้ก็คือหน้าแรกครับ หน้า Home นะครับ จะอธิบายเกี่ยวกับนะครับการสร้างเว็บไซต์นี้ครับ แล้วก็ช่องทางการติดต่อสื่อสารผู้สอนครับ ก็มีทั้งหมายเลขโทรศัพท์ Facebook ไอ ดี ไลน์ ครับ ที่จะใช้นะครับก็จะเป็นแท็บนะครับเมนูด้านข้างนะครับจะอยู่ตรงด้านบนซ้ายมือนะครับ ตรงนี้ครับ การเรียนการสอนครับ ก็จะซ่อนอยู่ตรงนี้ครับ เมื่อคลิกลูกศรขึ้น มันก็จะอ่ามันก็จะเป็นลูกศรหัวลงนะครับขยายและยุบครับ ขยายนะครับ ทีนี้ครับ อันนี้มันก็สามารถขยายได้ครับครับมาที่วิชาการออกแบบและเทคโนโลยีครับ คลิกลงไปนะครับ ก็จะปรากฏครับชื่อวิชาครับ การออกแบบและเทคโนโลยี หนึ่งทับสองห้าหกสาม ครับ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่ม Facebook ครับ เพื่อรับลิงก์เรียนออนไลน์ครับ ก็จะมีตั้งแต่มหนึ่งทับหนึ่งถึงหนึ่งทับสิบสี่ครับ ยกเว้นห้องสิบครับ จากนั้น ก็จะมี รหัสเข้าชั้นเรียน ที่เป็น Google Classroom นะครับ โดยใช้อีเมล โรงเรียนนะครับ เลื่อนลงมาครับอันนี้เป็นอีเมลที่ อีเมล Google at sign google dot com ครับ ก็ให้นักเรียนเข้าเป็นแบบ ใช้อีเมลโรงเรียนครับ จากนั้นก็ คลิกลิงก์เข้าไปครับถ้าจะเข้า Google Classroom ครับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับเกี่ยวกับ การ ใช้เว็บไซต์นะครับสำหรับ การเรียนการสอนออนไลน์นะครับ สำหรับนักเรียนนะครับ ก็จะมี ตอนนี้ผู้จัดทำนะครับ ได้ทำไว้สองหน่วยครับ หน่วยที่หนึ่งนะครับ ความหมายของเทคโนโลยีครับเรียนก็คลิกลงไปนะครับ ก็จะลิงก์มายังหน้าความหมายของเทคโนโลยีครับ ก็จะมี สไลด์นะครับความหมายของเทคโนโลยีก็มีแบบทดสอบ ก่อนเรียนและหลังเรียนครับ เมื่อผู้เรียนมา เรียนก็จะได้ทำแบบทดสอบก่อนเรียนครับเมื่อเรียนเสร็จก็จะได้ทำแบบทดสอบหลังเรียนครับเก็บคะแนน บทที่สองครับประโยชน์ของเทคโนโลยีครับ ก็จะปรากฏ ตรงนี้ครับประโยชน์ของเทคโนโลยีครับ มีแบบทดสอบ ก่อนเรียนและหลังเรียนนะครับแล้วก็มีสไลด์ Google สไลด์นะครับ ประกอบนะครับ เป็นเนื้อหานะครับ ต่อมาบทที่สามนะครับ เทคโนโลยี ในงานอาชีพครับ ก็จะ ผู้จัดทำก็ได้ ทำการสแกนนะครับถ่ายรูปภาพ ตามเอกสารนะครับมา ให้ นักเรียนนะครับผู้ที่สน ผู้ที่เข้ามาเรียนออนไลน์นะครับ แล้วก็มีแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนนะครับ ต่อมาหน่วยที่สองครับ หน่วยที่สอง ว่าการเปลี่ยนแปลง นะครับมาบทที่สี่การเปลี่ยนแปลงและเทคโนโลยีนะครับ ก็จะเข้ามาตรงนี้นะครับหรือจะคลิกลิงก์ตรงนี้ไปก็ได้นะครับ ถ้าเป็นรูปมือสามารถคลิกได้นะครับนี่เป็นรูปมือ คลิกไปก็จะเป็นบทที่สี่ครับการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยี นะครับ อันนี้ ก็จะมี นะครับ เอกสารครับ ที่เป็น หนังสือครับ สามารถเปิดได้ครับ มีเสียงด้วยครับ เลื่อนลงมาอีกนะครับ ก็จะ พบนะครับแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนนะครับแต่ละบทแต่ละบทไปครับเมื่อผู้เรียนมาเรียนก็จะได้ทำแบบทดสอบก่อนเรียนเมื่อเรียนเสร็จก็จะทำแบบทดสอบหลังเรียนครับ วันนี้ก็ขอ จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ